แต่ว่าตามจริงเดี๋ยวนี้ถ้าเราลองไปดูตัวแอปพลิเคชันเดี๋ยวผม ยกตัวอย่าง GoPro ดีกว่า GoPro เนี่ยค่อนข้างเห็นได้ค่อนข้างชัดเดี๋ยวให้ดูก่อน GoPro เนี่ยมันก็คือเป็น กล้องแบบนี้ผมเชื่อว่า 90% รู้จัก GoPro กันนะครับ เขาจะเป็นกล้องลักษณะประมาณนี้ เนาะเป็นกล้อง Action Cam ซึ่ง GoPro เนี่ยมันจะมีแอปของเขา มันชื่อว่าแอปกล้อง GoPro เนี่ยซึ่งเทคนิคการที่เขาใช้นะอันนี้ผมไม่ชัวร์ 100% นะ เพราะผมไม่ใช่คนเขียนแอปเขาแต่จากที่ผมลองใช้แล้วผมจับเทคนิคเขาใช้เทคโนโลยี 2 อย่างก็คือใช้ทั้ง Bluetooth และ Wi-Fi คืออันนี้เราจะคุยกันเรื่องแอปพลิเคชัน GoPro ผมเนี่ยใช้ GoPro มาประมาณ 3 ตัว เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะใช้แอป GoPro เนี่ยค่อนข้างบ่อยเรามาดูกัน GoPro แอปตัวนี้ก่อนอื่นเลยเราคุยกลางๆนะครับเราจะไม่คุยว่าจะต้องเป็นกล้องนะฮะ เราคุยว่าถ้าเรามีฮาร์ดแวร์ซึ่งอันนี้เป็น embedded เป็นจะเรียกอะไรเป็น Raspberry Pi ก็ได้ RPi บวกกับกล้อง ซึ่ง อันนี้ผมยกตัวอย่างที่ RPi 4 นะครับ 0W นะครับคือตัวที่ต่ำกว่านั้นผมขอข้ามไปก่อนนะเพราะว่าตัวต่ำๆมันจะ ไม่มีตัว Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi built-in ในตัวนะครับ อันนี้คือฮาร์ดแวร์ที่เรามีซึ่ง ไอตัวเนี้ยหน้าที่ของมันคือ 1 ถ่ายภาพ 2 เก็บภาพ 3 ส่งภาพ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัวฮาร์ดแวร์ซึ่งถ้าเทียบเนี่ยไอตัวนี้มันก็คือ GoPro ตัวหนึ่ง แต่ว่า GoPro เนี่ยมันจะเป็นการถ่ายรูป บวกวิดีโอ แล้วก็ข้อเด่นของมันก็คือเป็นเรื่องของมุมกล้องอะเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับ GoPro คราวนี้สิ่งที่ทุกคนมีทุกคนเลยทุกคนมีจะต้องมีในเรื่องของตัว โทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์เนี่ย9ไม่90อะ 100% เลยจะต้องมีบลูทูธ ซึ่งบลูทูธเนี่ยมันจะเป็นรุ่นไหนก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับกับ Wi-Fi 100% ต้องมีทุกเครื่อง ไม่คือถ้าปัจจุบันนี้เครื่องไหนไม่มีบลูทูธกับ Wi-Fi นี่อย่าเป็นโทรศัพท์เลย นะครับ ซึ่งเราจะส่งข้อมูลมันมาได้ยังไงบ้างอ่ะผมแถมให้อีกนิดนึง มี USB ด้วย ซึ่ง เราจะส่งข้อมูลมันมาได้ยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลย easy ที่สุดถอดเมมออกมาครับ ในตัวมันเนี่ย มันจะมีเป็น SD card เนาะ ถอดเมมออกมา แล้วก็เอาอีตัวเมมเนี่ยไปใส่ นี่เอาตัว SD card เนาะ แล้วก็เอาตัวมันไปใส่ ซึ่งอันเนี้ยมันยุ่งยากอะครับ ยุ่งยากคือมันไม่ user friendly อะ ถ้าเราจะถอดเมมออกไปปั๊บ เอาเมมไปใส่ กับตัวโทรศัพท์ เราก็จะต้องมีเข็มจิ้มซิม มี whatever อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีนี้ไม่ใช้ ยุ่งยากวุ่นวาย โอเค ดีไหม มันดีตรงที่ถ้าเราต้องการ ไฟล์วิดีโอที่แบบชัดๆนะครับผมยกตัวอย่างนี้ ผมขอเพิ่ม condition เพิ่มข้อแม้นิดนึง วิดีโอ Full HD HD Full HD 30 fps นะครับ ก็เอาสักประมาณ 400 เมกแล้วกัน 400 เมกะไบต์ เน้นเลยนะ 400 เมกะไบต์ ใหญ่ไหม เราคือสำหรับข้อมูล 400 เมกะไบต์ในทุกวันนี้มันดูไม่ใหญ่เลย เนื่องจากว่า speed อินเทอร์เน็ตเราเร็วเนาะตัวฮาร์ดดิสก์เรามีแบบความจุ 1 เท 5 เท 10 เทกันแล้ว ถ้าเป็นแบบคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ย โอ้โห 400 เมกนี่แบบเยอะนะ เกมยูริเกมหนึ่ง800 เมกนี่แบบโอ้โห ใหญ่มาก พูดแล้วเหมือนคนแก่เนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้น การที่เราจะเอา SD card เนี่ยมันยังเป็นจำเป็นต้องใช้มันไม่จำเป็นครับ แต่ว่ามันจำเป็นกับการที่เราเอาข้อมูลเนี่ยไปลงไว้บนคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะต้องการเอาวิดีโอเนี่ยไปตัดต่อต่อใช่ไหมแต่ว่า สิ่งที่ user ต้องการครับคนใช้งานกล้อง GoPro ต้องการ เขาต้องการเอารูปจากกล้อง GoPro เนี่ยแบบเข้าไปโทรศัพท์แล้วก็อัพรูปแชร์ลงเฟซเนาะเพราะฉะนั้นเขาต้องการแบบ ความสะดวกสบายความรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นวิธี SD card ดึงออกมาเสียบถอดเสียบ ผมใช้คำว่าถอดเสียบ วิธีนี้ใช้ไม่ได้ ไม่ใช้กันนะมันไม่ควรใช้อ่ะนี่คือวิธีที่1นะครับ วิธีที่2ทำอะไรดี USB ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ต่อสาย USB เข้าไป วิธีที่2USB ตัวโทรศัพท์ก็มีสาย USB ก็ USB OTG ซึ่งปัจจุบันมันเป็น Type C เนาะ Type C ก็สเปคมันเร็วอยู่แล้วอะ USB Type C สเปค speed เขาบอกว่า USB Type C เนี่ย เอา Type C พอ USB 3.0 ดีกว่า คือมันเป็นมาตรฐานเดียวกันเนาะ USB 3.0 เนี่ย5 กิกะบิต ใช่ไหม5 กิกะบิตก็5 กิกะบิต หารเลยครับ400 เมกก็คือ 0.4 ใช่ไหม5 จิกก็คือ 5,000 หาร 0. 5,000 หาร 400 โอ้ยโทษทีโทษทีมันต่อวิใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอา400หาร 5,000 มันใช้เวลาแค่ 0.8 วิมันก็จะใช้เวลาในการส่งข้อมูลเนี่ย 0.8 วิวิธีนี้ดีไหมดีรวดเร็วด้วยนะครับแต่ข้อเสียคือมันต้องพกสาย ต้องมีสาย ซึ่งบางคนลืมอ่ะก็วิธีนี้ก็ใช้ไม่ได้ นะครับ ต่อมาครับอีกวิธีหนึ่งก็คือจะได้เป็นวิธีสุดท้ายไหมมันก็ไม่สุดท้ายหรอกมันสามารถใช้ได้ก็คือWi-Fi เอ้ยโทษที Bluetooth เนี่ยทุกวันนี้เอาผมเอาเร็วๆเลยนะ ไม่แน่ใจจำจริง Bluetooth 5.0 ไม่ได้เร็วมั้ง Bluetooth 5.0 2 เมกครับ เห็นไหม2 เมกะบิต เพราะฉะนั้น ไม่ตอบโจทย์ Bluetooth 2.0 วิ่งอยู่2 เมก ถ้าเราจะส่งข้อมูล400 เมกเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการส่งประมาณ400หาร2 200 วินาที200 วินาทีหาร60ใช้เวลา3นาทีกว่า ซึ่งช้ามาก คือรับไม่ได้แน่นอนกับการ ที่จะเอาวิดีโอ400 เมกเข้าโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยครับฮาร์ดแวร์ของ GoPro เนี่ย เขามีอีกตัวหนึ่งก็คือ Wi-Fi Wi-Fi เอา Wi-Fi ทั่วไปเลย Wi-Fi Speed ผมเอาให้ Wi-Fi เอา Wi-Fi 2.4 นะอ่ะ 2.4 พอมันตอนนี้มันไม่รู้เป็น 5 หรือเปล่า อ่ะ Wi-Fi 2.4 เนี่ย ผมเอาตาม speed มาเลยนะ speed แบบเยอะๆเลยนะ อ่ะ มา ไหนวะ อ้าวอีตารางเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ นี่อ่ะ อ่ะ เอานี่เลย เอานี่เลยก็ได้ หรือเอาเป็น Wi-Fi N เลยนะครับ ผมห้อยด้วย Wi-Fi N อ่ะ ส่งข้อมูลขึ้นมา อันนี้ได้ 100 เมก ก็ใช้เวลาประมาณ 4 วิ ซึ่งโอเค อันนี้ make sense นะครับ ก็ GoPro เนี่ยเขาจะใช้ 2 อย่างนะครับ ก็คือใช้ทั้ง Bluetooth และ Wi-Fi GoPro ใช้เทคนิคนี้นะครับ คือถ้าเราต้องการส่งแค่รูปภาพอะครับ มันใช้บลูทูธ มันก็คือ 100 เมกเนาะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 4 วิ แต่ว่า GoPro เนี่ยก็ใช้เทคนิค 2 อย่างครับ ใช้ทั้ง Bluetooth แล้วก็ Wi-Fi เพราะอะไรมันมีเหตุผล คืออย่างนี้ครับ ตอนที่ GoPro เนี่ย GoPro อันนี้เป็นกล้อง จะส่งข้อมูลเนี่ย จะเชื่อมต่อไปหาโทรศัพท์ ตอนแรกอะครับ GoPro ตัวฮาร์ดแวร์มันแค่ต้องการข้อมูลที่เป็น text อะครับ ผมเรียกว่าเป็น text แล้วกัน อาจจะอย่างยกตัวอย่างเช่นเป็นแบบ user password ของตัวกล้อง ว่าตัวกล้องเนี่ย user อะไร password อะไร เพื่อเป็นการแบบ จะเช็คว่า ระหว่างโทรศัพท์กับกล้องตัวนี้นะ เป็นเจ้าของเดียวกันไหม มีการลงทะเบียนไว้แล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เขาจะใช้บลูทูธ ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน เนื่องจากว่าอะไร ข้อมูลบลูทูธครับ มันส่งเทคมันโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ข้อที่ 1 ก็คือ ส่งข้อมูลเนี่ย speed โอเค เพราะว่ามันต้องการแค่เทคมันไม่ได้ต้องการแบบข้อมูลในปริมาณที่เยอะมาก ข้อที่ 2 คือมัน low power มันใช้พลังงานต่ำครับ การที่แบบส่งข้อมูลผ่านบลูทูธเนี่ยมันใช้พลังงานต่ำมากๆเขาก็เลย ใช้เทคนิคนี้ในการที่จะ เชื่อมต่อข้อมูลในครั้งแรกก่อนนะครับ คราวนี้พอเชื่อมต่อข้อมูลในครั้งแรกเสร็จปั๊บ เจ้าตัว GoPro เนี่ย ก็จะมีการเลือกรูปเราเข้าไปในแอปเนาะก็จะมีการเลือกรูปปาดไปปาดมาใช่ไหมครับ คือเราเลือกรูปได้แล้ว เราต้องการจะเอาตัวอย่างเช่นเอาวิดีโอ ที่วิดีโอ001เนาะ 001.mp4 ที่มีขนาดเอาเท่าเดิมเลย 400 เมกะไบต์ เนาะ ส่งไปให้ โทรศัพท์ พอข้อมูลมันเริ่มใหญ่แล้วเนี่ย เจ้าผมอันนี้ผมอธิบายง่ายๆคือว่าเจ้าตัว GoPro เนี่ยจะสวิตช์โปรโตคอลไปใช้ Wi-Fi ในการส่งข้อมูล เพราะว่า ก็ตามนี้ครับ ตาม speed นี้เลย คือบลูทูธมันส่งข้อมูลได้2เมก Wi-Fi มันส่งข้อมูลได้100เมกมัน Wi-Fi มันส่งได้เร็วกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อส่งเข้าไป แต่ว่าสุดท้ายอะครับ ตัวการส่งตัวนี้มันจะต้องผ่าน มันไม่ได้เข้าไปที่ตัวโทรศัพท์โดยตรง มันไม่ได้เข้าไปที่คลังรูปโดยตรง นะครับ มันจะเข้าไปที่ตัว GoPro App มันจะเข้าไปที่ตัวนี้ก่อน นะครับ ซึ่ง ไอตัวเนี้ย อันนี้คือโทรศัพท์ ก็จะมีอาจจะมี photo มีวิดีโอ คือเวลาข้อมูลมันไอตัววิดีโอที่เราโหลดเข้ามาเนี่ย มันก็จะถูกเก็บไว้ที่ตัว GoPro ก่อน นะฮะ แล้วเราจะไปตัดต่อหรือเราจะเซฟต่อไปที่ photo หรือตัววิดีโอก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราอะ ต้องเขียนแอปตัว GoPro ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใช้เทคนิคนี้นะครับ เนื่องจากให้ส่งข้อมูลได้ไวขึ้น ก็คือจะมีการ สวิชไปมาระหว่าง การใช้บลูทูธและ Wi-Fi นะก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะใช้บลูทูธเพียวๆนะครับ อย่างเช่นเราต้องการแค่ส่งรูป เราจะเขียน Raspberry Pi ส่งรูปอะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ Wi-Fi ก็ได้นะครับ ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมี API หรือว่ามีโปรโตคอลในการส่งบลูทูธลักษณะไหนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันทำได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเขียนแอปเอง นะฮะ คือด้วยความที่ทุกวันนี้ มันมีประเด็นเรื่อง security ขึ้นมาเยอะ มันก็เลยต้องผ่านเรื่องของแบบ permission การ authent อะไรต่างๆนะฮะ มันไม่ค่อยอนุญาตให้เรา access เข้าไปที่โทรศัพท์โดยตรง ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราถ้าเกิดว่าเราลองสังเกตเนาะคนที่ใช้ GoPro อยู่อะก็ ตอนที่เราเปิดเครื่องไม่ใช่เปิดเครื่องใหม่เราซื้อเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยอย่างแรกเลยเราต้อง pairing ตัว Bluetooth อันที่2เราต้องตั้งชื่อ Wi-Fi ของตัว GoPro นะฮะแล้วก็ตั้ง password จากนั้นเราก็ เอาโทรศัพท์เนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของตัวกล้อง GoPro ไปด้วย นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ตัว Bluetooth ของตัว GoPro เอ้ยของตัว GoPro เนี่ยถูกต้อง มันจะทำอะไรได้อีกนะครับ อาจจะเป็น command เรื่องของแบบถ่ายภาพ ก็ถ่ายภาพแล้วก็อาจจะเป็นแบบ Live View อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า Live View เนี่ยวิ่งบนบลูทูธหรือเปล่า บางทีอาจจะวิ่งบน Wi-Fi ก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ชัวร์แต่ command ถ่ายภาพผมคิดว่าส่งผ่านบลูทูธได้นะครับ เพราะว่ามัน command ไม่เยอะ ประมาณนั้นนะครับ